สวัสดีค่ะ เจอกับช่อง Jisoo Oppa ที วี นะคะ ตอนนี้ เอ่อ ก็หลายเดือนแล้วนะคะ ที่ไม่ได้อัดคลิปเลย ตอนนี้จีซูก็อายุ สิบเอ็ด เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะครบหนึ่งขวบแล้ว น้องโตแล้วนะคะ ตอนนี้เกาหลีก็อยู่ในช่วง winter นะคะ เป็นหน้าหนาว เมื่อวานก็หิมะตกหนักเลย วันนี้ ออกมาเดินเล่นนะคะ เนี่ยคืออยากจะเล่านิดนึง ข้อดีของ น่าจะเป็นข้อดีของนมแม่นะคะ อัดคิดเองนะ คือเนี่ยเวลาออกมาข้างนอกเนี้ย อัดก็จะแบบมีน้ำมูกนะ ก็คือต้องซื้อน้ำมูกนิดนึงอะ แต่จีซูอ่ะไม่เคยมีเลย ไม่เคยมีน้ำมูกเลย แล้วก็ไม่เคยป่วย ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นข้อดีของนมแม่ รู้สึกภูมิใจนิดนึง อ้วนกินนมแม่เยอะมาก ข้าวอ่ะ ก็คือจะกินตอนนี้นะคะ จีซูก็กินข้าวสองมื้อ กินแค่ตอนเช้ากับตอนเย็น กลางวันก็แบบกินผลไม้ กินพวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ย อาหาร อาหารที่แบบให้น้อง ยังไงอ่ะ ให้น้องไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องจริงจังมากนะคะ น้ำหนักก็น่าจะ แปดจุดห้า ถึง เก้า กิโลแล้ว คืออาจคิดถึงการทำ การทำคลิปมากเลยอะ แต่ไม่มีเวลา นี่อยู่เกาหลีมาก็จะเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ก็ไม่ได้อัดคลิปหลายเดือนแล้วอะ นี่ตอนนี้อยู่ในสวนใกล้ๆบ้านนะ พาจีซูออกมาเดินเล่น หนาวไหม ตอนนี้หนาว ก็ประมาณติดลบที่ แปดถึงเก้า องศานะคะ ตอนกลางวัน กลางคืนก็ สิบสาม องศา ติดลบ สิบสาม องศา แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ จีซู ใส่ชุด safety อย่างดีนะคะ นี่ดูหน้านะ <laughs> อยู่ข้างนอกก็จะนิ่งนะคะ อยู่บ้านนี่ซนเหมือนลูกลิงเลยอะ จีซูครับ สวัสดีค่ะหน่อยเลย บ๊ายบายหน่อยเร็ว ฮะตอนนี้จีซูบ๊ายบาย สวัสดีครับ อันยองฮาเซโย ก็คือทำท่าได้แล้วนะ ดูบรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็คือ เมื่อไหร่จะหายหนาวเนี่ย คืออาม่าไม่ชอบนะคะ อากาศหนาว แต่ก็ แต่ก็ชอบหิมะอยู่นะ คือเวลามันตกมาแล้วแบบ อืม มัน มันสวยอะ ทุกอย่างมันดูซอฟต์ไปหมดเลย เดินเล่น เดี๋ยวไปเดินเล่นข้างนอกกัน ไปไหนดี ไปเที่ยวไหนดีอ้วน คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปที่น่าจะไม่มีสาระอะไรนะคะ ก็คืออยากอัดไว้ อยากอัดไว้ทักทายเฉยๆนะคะ ให้ดู ให้ดูเด็ก เด็กน้อย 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 ปั้นตุ๊กตาไหมลูก ปั้นตุ๊กตาไหม นี่ นี่ ไหม เออ หน้าน้องก็จะชอบ ไปไปเล่นมาพาไปเล่นนิดนึง Jisoo ชอบเล่นตรงนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้ ก็พามาเดินเล่นทุกวันนะคะ ช่วงฤดูร้อนคือน้องก็ยังเล็กๆอยู่คือยังแบบ ยังไม่รู้จัก เอ่อ อะไรอะ ยังไม่รู้จักเล่นนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบเวลาเดินผ่านทีไรก็จะ แบบจะมาตรงนี้นะคะ คือเรียกร้องเป็นแล้วอะ <laughs> ขอเป็นแล้ว เอ้ย ชอบ เป็นตากล้องเองแล้วก็อุ้มลูกไปด้วย นี่ไง เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ย เอามาหนาวเนี่ย ไม่ได้ใส่ถุงมือมา อืม ตอนนี้คือคิดถึงอาหารไทยมากๆเลยอ่ะ แล้วก็คิดถึงชาเย็นที่ไทยด้วยอ่ะ ก็คือเกาหลีนะคะ ไม่มีชาเย็น ทุกวันก็คือต้องกินชาเขียวไม่ก็ช็อกโกแลตวนไปวนมานะคะ วันก่อนคือ วันก่อนคือลองลองกินกาแฟดู คือคิดถึงกาแฟมาก สรุปปวดหัวคือกินไม่ได้แล้ว แต่ได้กลิ่นแล้วมันแบบ มันมันทนไม่ไหวอ่ะ ถ้าได้กลิ่นอ่ะ เฮ้ย one two three ร้อนเหรอลูก มีแดดอะค่ะ นี่ อ้อนมา แก้มปังปังแก้มปังปังชอบกัดฟันอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า คือน้องกัดฟันทั้งวันเลยแล้วแบบ มีเสียงด้วยกอกแกกกอกแกกกอกแกก จึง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  โอเคค่ะ นี่ก็หกนาทีแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Jisoo Oppa ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรพิเศษก็พยายามอัดคลิปนะ เดือนหน้าอัดแน่นอนวันเกิดจีซูนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน มาลุ้นกันว่าได้ออกไปเที่ยวหรือเปล่า หรือว่าได้จัดงานที่บ้านเฉยๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้สวัสดี บ๊ายบาย จีซูบ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย <laughs>